สวัสดีครับ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตแทบจะเป็นทุกอย่างในชีวิตของเราแล้วเนี่ยนะครับ เราทุกคนก็คือพลเมืองดิจิทัลกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การใช้เทคโนโลยีเป็นนะ แต่มันคือการเข้าใจความสมดุล ระหว่างสิทธิของเรากับหน้าที่ที่ต้องมาพร้อมกันเสมอครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยที่อยากจะชวนให้เรามาคิดตามกันก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้สิทธิในโลกออนไลน์ของเราควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ มากน้อยแค่ไหน นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย โอเคครับ งั้นก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดว่าจริง ๆ แล้วพลเมืองดิจิทัลเนี่ยคือใครกันแน่ ถ้าจะว่ากันตามนิยามเป๊ะๆเลยนะครับ พลเมืองดิจิทัลก็คือ คนที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นนั่นแหละครับ แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือต้องเข้าใจด้วยว่าเรามีสิทธิและความรับผิดชอบอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ใช้โลกออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ปลอดภัย และก็มีความรับผิดชอบนั่นเองครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นใคร ทีนี้เรามาดูกันที่พลังที่เรามีอยู่ในมือกันบ้าง นั่นก็คือสิทธิของพลเมืองดิจิทัลของเราเนี่ยแหละครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง สิทธิข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สุดเลยจริง ๆ ก็คือ สิทธิในการเข้าถึงครับ พูดง่ายๆก็คือสิทธิที่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต เข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อย่างเท่าเทียมกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราไม่มีสิทธินี้เนี่ย การจะไปทำอะไรในโลกยุคใหม่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่แหละครับ มันเลยเป็นเหมือนประตูบานแรกสุดเลย ข้อต่อมานี่ก็สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ ในยุคนี้ก็คือสิทธิในความเป็นส่วนตัวครับ เราทุกคนเนี่ยมีสิทธิเต็มที่เลยที่จะควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเรา ไม่ใช่ปล่อยให้ใครเอาไปเก็บเอาไปเปิดเผย หรือเอาไปใช้ยังไงก็ได้ โดยที่เราไม่อนุญาต เพราะอย่าลืมนะครับว่าข้อมูลที่หลุดไปเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้เยอะมากทั้งเรื่องเงินเงินทองทองทั้งชื่อเสียงเลยนะครับ และแน่นอนครับขาดไม่ได้เลย สิทธิในการแสดงออก เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะแสดงความคิดเห็นของเราออกมาอย่างสร้างสรรค์ แต่มันมีคำว่าและรับผิดชอบพ่วงมาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ถูกคุกคามหรือปิดกั้นอย่างไม่เป็นธรรม แต่แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยบนสไลด์นี้คือ ข้อความในวงเล็บนั่นแหละครับ ที่ว่าตราบใดที่ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น นี่คือเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ว่าอิสระของเราเนี่ยต้องไม่ไปเบียดเบียนหรือทำร้ายคนอื่น สิทธิในความปลอดภัย อันนี้ก็เป็นอีกข้อที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องจากอาชญากรรมไซเบอร์ จากการบูลลี่กันในโลกออนไลน์ หรือที่เรียกว่า cyberbullying รวมถึงความเสี่ยงอื่น ๆ อีกเต็มไปหมดเลย เพราะเป้าหมายก็คือ โลกดิจิทัลควรจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนสิครับ ไม่ใช่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความกลัว และสิทธิข้อสุดท้ายในหมวดนี้นะครับก็คือสิทธิในการได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครับ โห ในยุคที่ fake news มันระบาดหนักขนาดนี้เนี่ย การเข้าถึงข้อมูลที่เชื่อถือได้ โปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ย มันสำคัญสุดๆ ไปเลยนะครับ เพราะมันจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีเหตุมีผล ไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลมั่วๆครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจสิทธิซึ่งเป็นพลังที่เราได้รับมาแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือหน้าที่ของพลเมืองดิจิทัล หรือพลังที่เราต้องใช้ออกไปอย่างระมัดระวังนั่นเองครับ ความรับผิดชอบข้อแรกเลยนะฮะ เริ่มจากเรื่องที่เบสิกสุดๆ เลยนั่นก็คือ มารยาทดิจิทัลครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้ภาษาที่สุภาพ เหมาะสม ให้เกียรติคนอื่น ไม่ดูถูก ไม่บูลลี่ ไม่สร้างความเกลียดชัง เพราะการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันคือพื้นฐานของสังคมออนไลน์ที่น่าอยู่เลยนะครับ ข้อต่อมาครับคือความรับผิดชอบด้านความปลอดภัย คือเราจะรอให้คนอื่นมาปกป้องเราอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตัวเราเองก็มีหน้าที่ที่ต้องปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรา รหัสผ่านเอ่ยอุปกรณ์ต่างๆ เอ่ยเพราะความปลอดภัยของส่วนรวมเนี่ยมันก็เริ่มจากความปลอดภัยของแต่ละคนนี่แหละครับ การที่เราไม่โพสต์ข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดความเสี่ยงให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างแล้วนะครับ เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เราต้องเคารพกฎหมายลิขสิทธิ์นะฮะ ไม่ไปดาวน์โหลดเถื่อน ไม่ไปก๊อปปี้หรือเอาผลงานของคนอื่นมาเผยแพร่ต่อโดยไม่ได้รับอนุญาต การให้เกียรติผลงานของคนอื่น การอ้างอิงที่มาอย่างถูกต้องเนี่ย มันคือการช่วยส่งเสริมให้คนอยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปในสังคมนะครับ ข้อนี้โอ้โหสำคัญมากๆเลยในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ นั่นคือความรับผิดชอบในการรู้เท่าทันสื่อครับ เรามีหน้าที่เลยนะที่จะต้องเช็ค ต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข่าวสารต่างๆ ก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนที่จะกดแชร์ออกไป เพราะแค่เราหยุดแชร์ข่าวปลอมหนึ่งครั้งเนี่ยก็เท่ากับเราได้ช่วยตัดวงจรข้อมูลผิดๆที่จะไปสร้างความเสียหายให้สังคมได้แล้วนะครับ ใช่เลยครับ กระบวนการง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ก็คือคิดก่อนจะเชื่อ และที่สำคัญที่สุด คิดก่อนจะแชร์ แค่นี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้สังคมออนไลน์ของเราดีขึ้นได้เยอะเลย และหน้าที่ข้อสุดท้ายนะครับคือการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างสรรค์สังคม เราสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยสร้างประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้ดีๆ การเข้าไปมีส่วนร่วมกับแคมเปญทางสังคมต่างๆ หรือการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อช่วยเหลือคนอื่น นี่คือการเปลี่ยนบทบาทจากแค่ผู้ใช้งาน มาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่สร้างผลกระทบดีๆให้กับโลกครับ โอเคครับ พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแล้ว ทั้งสิทธิและหน้าที่ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันเลย นั่นก็คือคำว่า ความสมดุลครับ สไลด์เนี่ยอธิบายภาพความสมดุลได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ด้านหนึ่ง เรามีสิทธิในการแสดงออก ที่เราแชร์ความคิดเห็นได้อย่างอิสระ แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็มีหน้าที่เรื่องมารยาทดิจิทัล ที่คอยเตือนเราว่าความคิดเห็นนั้นน่ะควรจะแสดงออกด้วยความสุภาพและให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ เห็นไหมครับว่าสิทธิกับหน้าที่มันต้องเดินคู่กันไปจริง ๆ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะสรุปหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยก็คือ การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีเนี่ย มันคือการสร้างสมดุลที่ได้ระหว่างการใช้สิทธิของเราอย่างเต็มที่ ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่และความรับผิดชอบของเราอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะทำอะไรบนโลกออนไลน์ก็ตามครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะครับว่า แล้วสมดุลดิจิทัลในชีวิตของเราตอนนี้ มันเป็นยังไง เราได้ใช้สิทธิและทำหน้าที่ของเราอย่างสมดุลกันดีแล้วหรือยัง